ใหม่ก็อยู่ที่เดิมไง
หาไม่เจอ
งั้น ที พี เอ แอล ไอ เอา ที พี เอ ด้วยเจมส์ จริงอ่ะเจมส์เราอยู่ตรงนี้แป๊บ เจมส์ตัวพี่ชื่อว่าอะไรเจมส์
ไหนวะ
ชื่อพี่อะ
ชื่อชื่อชื่อ B R
B R E N
B R E N E R ศูนย์หนึ่ง
B R
ก็ตัวเก่าเราจะไม่ใช้นะฮะเราจะเริ่มเล่นใหม่หมดเลย
T P A C C E P T เจมส์หลบเจมส์หลบ
มันมีคนเขาอยู่ข้างหลังนี่พอน มานี่
เออ จริง
เอา เอามา เอาตัวเอียเอียตามมา ตามเกมมาตัวเอียเอีย โยนโยนมาเลย โยนข้างหลังโยนมา
งั้นเจมส์ ที พี เอ มาหาพี่ ที พี เอ ซี ซี อี พี ที อ่ะ เอาแม่ขับไว้ด้วยอ่ะไปสร้างบ้านกันเอง
อ่ะขอเอ็มมาเล่ามาทำไม
ให้ให้ เดี๋ยวไม้มาให้ตัวใหม่พี่นะ
อ้าว พี่พลพี่พล add add เข้าโฟนหน่อย
อันนี้ยังอันหนึ่ง
เดี๋ยวว่ะ
ครับครับครับ เจมทีวีเจมรับ ที พี เอ ด้วย เฮ้ยเจมเจมกลับมาที่สปาว
พี่พล add เจมเข้าตัวยังเนี่ย add ก่อน
U A R P วาร์ป สอง หนึ่งขีด
ไม่ต้องละ วับวับนี่แหละ
หนึ่ง
ไปที่เดิมนะ พี เอ มาเลย
U A R P วาร์ปวาร์ป เจมอยู่ไหนเจม
พี เอ มา
T P A L I รับ ที พี เอ ด้วยเจม อ่าฮะวันนี้ผมจะมาสร้างบ้านจะไม่ทำ เจมตามมาเจมทางนี้ทางนี้ วันนี้ผมจะไม่มาทำลายต้นไม้ทำลายป่านะฮะ ลุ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 เจมส์ตามพี่มานะเจมส์ อ่ะ
เราต้องไปที่ไกลๆจากหมู่คนนะฮะ
เฮ้ ผมต้องไป
ไปให้ไกลที่สุด
ใช่ฮะวันนี้ผมวันนี้ผมต้องวิ่งหนีให้ไกลที่สุด จะไม่ให้ใครมาสร้างบ้านแถวบ้านเรานะฮะโดยเฉพาะจะมีคนอื่นมาเกรียนบ้านหรือจะมาขโมยของในบ้านเรานะฮะ
รอผมก่อนครับรอผมก่อนครับ
ครับครับครับอ้าวคุณอยู่ไหนครับ
กำลังวิ่งตามไปฮะอยู่ไหนฮะเนี่ย
เนี่ยครับอยู่อยู่ข้างๆคุณนะครับข้างเนี่ยครับ
แป๊บนึงนะครับ
ใส่ชุดเกราะนะแป๊บนะคะ ตามมาครับ
ไปเลยครับ
เออเออ งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยน texture pack แป๊บนึงนะครับ โอ้โห คุณเจมส์ตามมาครับ
รู้สึกว่ามันแหลกๆยังไม่รู้ฮะรอแป๊บนึงครับ
โอ้โห ของผมเป็น texture pack วอซีเลยฮะ อ้าว คุณตามมาครับ
อันนี้เราขออนุญาตพูดเป็นภาษาพี่น้องเลยนะคะที่เกียจพูดแต่พวกนี้แล้วนะคะ
ไปนะเจมส์
ก็ผู้ท่านผู้ชมอยู่ก็บอกตอนนี้พวกเราขอพูดเป็นภาษาตอนที่ที่อยู่เป็นพี่น้องกันนะฮะก็เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะก็พูดพูดเป็นภาษาพี่น้องกันเลยนะแบบพูดแบบไม่มีอะไรพวกนี้ ถ้าถ้าแบบมีไอ้ไอ้อะไรพวกนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าขัดขวางไปนิดนึง
ครับ ครับ เฮ้ยให้แนะนำตัวก่อนนะคะ คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องครับ
เออผม L ผม L I B O R แปดหกสามชื่อเจมส์ครับเป็นน้องฮะ
ผม B R E N E R ศูนย์หนึ่ง ครับ เป็นพี่ของน้องเจมส์นะฮะ
ชื่อเล่นชื่อว่าพลนะ
ฮะ
ยายต่อยยายต่อยมีเฟซแล้วนะ
ชื่อเล่นชื่อว่าพลที่เป็นพี่ของผมชื่อว่าพลครับ
ใครนะ
โอเค
หึ ใคร
ยายต่อย
อ่ะปกป้อง อ๋อมีเฟซ ลืมไปทำให้เหรอ
เฮ้ยเจมส์เอาพี่เลยเจมส์
ไปตั้งให้เขาเหรอ
ไปทำไปทำให้เขาเมื่อกี้
เขาเปิดบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวรอสักพักเพื่อนผมก็จะนะฮะ
ไอแพดไปไหนเนี่ย หนูเอาไปนะ
อยู่บนรถพ่ออยู่บนรถพ่อ
แบตหมดแล้วมั้ง
วนนี่วนปุ๊บอ่อนแล้ว
ฮะ
ปุ๊บมันอ่อนเนี่ย
ยัง เจมส์สร้างกันภูเขาไว้สิ
ไม่เอาอ่ะ ไปให้ไกลที่สุดจะไปให้ห่างจากผู้ที่ที่มีบ้านแบบนี้
เกมอะไร
ไม่ครับบิ
กูถามว่าไอ้เนี้ยที่มึงเล่นอ่ะ
ฮะ ทำไมครับ ทำไม
อืมกูไม่ถามละ
เจมหายไปไหนอะเจม
กำลังวิ่งอยู่
หนีไอ้นี่ให้หนีอะไร
ฮะ
ให้หนีอะไรนะ
เฮ้ยไปหาที่สร้างบ้าน
เล่นด้วยได้ปะ อยากเล่นอ่ะเซิร์ฟแหละ
ตาม เสกสิน
ไปโหลดให้พี่หน่อย
ฮะ
ไปโหลดให้พี่หน่อย
เจมมันรู้อะถามเจมอะ
บอกเจมไปบ้านพี่ได้ว่าไปโหลดให้พี่หน่อย
เจมเจม
ฮะ
มันก็ต้องไปดีนะคืนนี้
วันเนี้ยเจม
ทำไม
วันนี้พี่ต่อบอกว่าไปบ้านพี่ต่อหน่อยได้เปล่า
พี่ต้อยจะไปไหน
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมเจมคืนนี้ต้องไปด้วย
พี่ต่อบอกว่า พี่ต่อบอกว่านี้ไปโหลดไปโหลด
มันก็ชอบไปนอนบ้านพ่อ
เอ็มซีเสกสินให้หน่อย
ทำไม
พี่ต่อเดี๋ยวพี่ต่อเขียนพี่ต่อลองเขียนไอพีไปในเซิร์ฟอะ
รู้แล้วแต่คืนนี้เจมไปทำให้พี่สิมานอนบ้างหน่อย
แม่จะไม่ให้ไปอะคืนนี้
เดี๋ยวพี่คุยให้
จะไปชวนลูกเขาทำไมอ่ะ
เออไปชวนมันทำไม
ก็บอกให้ไปโหลดให้
ก็ไปโหลดก็ไปโหลดเฉยๆไม่ต้องไปชวนมานอนค้างต่อยเขาก็ด่าเอา จะไปเคลียร์มัน
พี่เจมส์บอกพี่ด้วยเจมส์
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
ฮะ
คืนนี้พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อบอกพี่โค้กก่อนดีว่าว่าว่าเข้ากับกาเลน่า
มึงจะเอาแต่ตัวพีบีกูอะเนาะ
ขอขอเข้ากาเลน่าว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟเอื่นเลย
จ้องจะเอาแต่ตัวพีบีอยู่เดียวเลย
เจมส์เจมส์เอาไม้มาเจมส์
เป็นไงของเรา
จะเอาตัวพีบีต่ออย่างเดียวเลยต่อต่อเล่นหมดเลยเกมเล่นว่างี้ตัวพีบีอะ
สร้างตรงไหนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนรหัส
ไปตรงอื่นเถอะ
ก็ถูกไงเจมส์
แต่ห้องมันเนี่ย
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ต่อใส่อีเมลใส่เบอร์ไว้
เจมส์เอาไม้มาพี่
ไปไปไปวัดกัน
เลยแต่มันจะเปลี่ยนรหัสมันจะส่งรหัสยืนยันอ่ะ
เจมส์เอาไม้มาพี่
ก่อนจะเปลี่ยนอ่ะตรงรหัสยืนยันมันมีเบอร์ต่อก่อน
ไปพี่พี่พลไปวัดที่ตีกันได้นะ
ถึงจะเปลี่ยนได้
รับทีวีเอด้วย
ตาย
นู่นกางเกงน่ะนู่นไปดูที่ใส่ได้ไหมไป ไปสองตัวน่ะไปแล้วใส่ไม่ได้ตัวไหนจะได้ไปแก้ไข แล้วไอ้พลน่ะแม่บอกให้เอากิ๊บหนีบผ้าไปไว้ตรงนี้ก็ยังไม่
ไป
เออ
ไว้เองก็มา
อุ้ย
โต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 
ทำหนีบอยู่อย่างเงี้ย
นี่
โอ้ยยุงกัด
โอ้ย
ไหน
เลือดยิ่งเหลือน้อยๆอยู่
นู่นในถุงน่ะ
ตอบไม่ทิ้ง โอ้โหดูดิ บอลมาเก็บเก็บ
ครับ
แกมันหนีบอย่างเงี้ย
แป๊บนึง
ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
นี่ไปไหนนี่ถุงไปข้างเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่า
เออ
ไปเก็บให้ดี
เนี่ยเปิดทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วเกงอะไร
ปลาเล็กตัวหนึ่งของปลาเล็กเขาวางไว้ข้างนอกเอาไปแก้ไข
ไอ้เกงอะไร
สร้างลิโอค่ะ
โอ้
ตัวนี้ต้องฟิตอ่ะ
อ่ากลับมาอีกครั้งเลยนะครับ
เองฉันน่ะตอบไปลูก
เจมส์มา พี บี เอฟ ด้วยเจมส์
แม่ทำได้ปะแม่ ทำเดินเกมแบบ
เจมส์เอาเรือเจมส์เจมส์ตามพี่มาอีเจมส์
ไหนอะหาไม่เจออะ
ตามพี่มา เข้าไปในหินนั้นไว้น่ะ
เกงพี่นิวะน่ะ
ใช่เลย
ไม่ปลาเล็กเขาไปเอามาใส่ตั้งแต่วันที่เขาไป อะไรนะ ที่เขาไปเที่ยวอ่ะ
เราอยากได้แบบเข่าแบบผีจางๆอะ เอ๊ะแบบนี้ก็ได้ดี